สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับ Samurai Thailand อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมมีคาตานะนะครับเป็นเหล็ก 1060 แบรนด์โนบุนากะมาให้ชมกันนะครับ โอเคครับ เรามาดูกันเลย ก็จะมาในกล่องแพ็กเกจเป็นกล่องบุผาเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้เลย เปิดมานี่อย่างแรกที่จะเห็นนะครับ เป็นใบ cer เนาะใบ cer โนบุนากะนะครับ ปี 2020 ชนิดคาร์บอนนะครับ เป็น 1060 นะครับ 1 ร่องเลือดนะตามรูปนะครับ โอเค มีถุงผ้าให้อีกนะครับ เป็นถุงผ้าสีดำแบบนี้นะครับเนาะ เรามาดูตัวดาบกันนะครับ ตัวดาบเล่มนี้ นี่นะ ฝักดาบนะครับจะเป็นลายหินอ่อนแบบนี้นะครับเนาะ มีเป็นไม้กันกระแทกท้ายฝักด้วยนะครับ เป็นสีดำแบบนี้นะ นี่ดูฝักนะครับ ลายสวยมากเลยนะ โอเค เชือกพันฝักนะครับ เป็นสีดำขาวนะครับ แบบนี้เลย ด้ามจับนะครับ ด้ามจับเป็นกระเบนแท้สีขาวเนาะ แล้วก็เชือกเป็นสีเงินอะคริลิกนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้ fitting สวยนะครับ ตัวนี้ซึบะเป็นรูปงู เห็นปะซึบะเป็นรูปงูนะครับ ตัวนี้เป็นอลลอยนะครับ ทองเหลืองผสมอลลอยนะ นี่สวยงามมาก 2 หมุดไม้ไผ่ถอดด้ามจับได้นะครับ ต่อไปเรามาดูตัวดาบกัน ใบดาบนะครับเป็นเหล็ก 1060 1 ร่องเลือดนะครับ ไม่มีฮามอนเนาะฮาบากิเป็นตราโนบุนากะนะครับ เป็นทองเหลืองนะ เปิดคม 100% พร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ ตัวนี้ สันหนาอยู่ที่ 7 มิลเนาะ ใบดาบยาวอยู่ที่73 เซน ความยาวรวมอยู่ที่ 103 เซนติเมตรนะครับ ใบดาบกว้างอยู่ที่ 3.2 เซนเนาะ นี่ ดูลายซึบะชัดๆอีกทีหนึ่ง ตัวนี้เป็นรูปงูนะครับ รูปงูกำลังขดอยู่เลยนะ แล้วก็พวกของแต่งก็เป็นรูปงูเหมือนกันนะครับนี่ ฟูชิคาชิระเป็นรูปงูหมดนะครับ เห็นปะโอเค ตัวนี้เปิดคม 100% นะครับ เดี๋ยวลองกรีดกระดาษให้ดูนะ นี่นะครับ เห็นนะ เปิดคม 100% นะครับสามารถ ตัดขวานน้ำตัดไม้ไผ่ได้นะ นี่นะครับ โอเค เล่มนี้ก็ราคาอยู่ที่ 2,250 บาทนะครับเนาะฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะมีของแถมตามนี้เลยนะครับเนาะโอเคครับวันนี้ก็รีวิวให้ชมกันเท่านี้กันก่อนนะครับเนาะคลิปต่อไปผมจะรีวิวตัวไหนให้ชมกันอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผมนะวันนี้ Samurai Thailand ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะสุดท้ายนี้นะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ไม่ร้อนเหรอ
คอยคนบ้า